สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ โจ Channel เยเท
อะไร
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Oppo ตัวใหม่นะครับ เป็น Hero Product ของปีนี้เลย สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น OPPO Reno สาม Pro นะครับ ยังไม่เจอตัวเครื่องนะครับ เปิดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ ครับผมนี่หรูหรามากครับผมนี่กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวด้านใน พอเราเปิดออกมา นี่ ตัวกล่อง ตัวกล่องครับก็จะข้างในก็จะมี ประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้เอา จะประมาณนี้เอา ห้าหัว กล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับ เป็น VOOC Charge นะครับ ตัวนี้เป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชันใหม่นะครับ เป็น
รีวิวโทรศัพท์
นี่ครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมาพร้อมกับเคสแถมเข้ามานะครับ เคสใสนะครับ แถมเข้ามาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูทุกพรีเมียมมากครับ ในตัว OPPO Reno สาม Pro หน้าจอ หน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ ในตัวนี้โอ้ Super AMOLED Sunlight นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวเลยนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ พรีเมียมมากครับตัวนี้ โอ้โห กล้องหน้า สอง ตัว เป็นกล้องหน้าคู่ สี่สิบสี่บวกสอง ล้านพิกเซลนะครับ นี่พรีเมียมมาก ดูการเปิดตัวของการเปิดหน้าจอก็สุดยอดแล้วครับตัวนี้ ฟืบพ้นแล้ว คุณลูกค้าอย่าไปโฟกัสตรงเดียวนี้นะครับ นี่เปิดเข้ามาก็ นี่เลยนะครับ หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับตัวนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลย แบตเตอรี่มา สี่พัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จ เป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ชาร์จไฟอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ ชาร์จเต็มภายใน ห้าสิบแปด นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Helio อ่า MediaTek Helio พี เจ็ด อาร์ พี เก้าห้า นะครับ ตัวนี้ ความเร็วถ้าเทียบกับ Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ เรื่องของ เอ ไอ ของตัวนี้จะเร็วกว่ามากถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้รวมไปถึงกล้องหลัง สี่ ตัว เป็น digital zoom hybrid zoom ได้ถึง สิบ เท่า และ digital zoom ถึง ยี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มีเลนส์ macro ให้ถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ ดูเลยนะครับ มีเลนส์ portrait ให้นะครับ ถ้าแล้วก็เราถ่ายรูปตัวเองเนี่ยครับ ถ้าเรากดมาที่ portrait ปุ๊บ จะเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ โอ้โห เบลอฉากหลังได้อย่างสวยงามมากเลย ตัวนี้ โอ้โห พรีเมียมมากๆเลยนะครับ เรื่องของตัวกล้อง ซึ่ง Oppo นะครับ ขึ้นชื่อนะครับ เรื่องของตัวกล้องกับ กับดีไซน์นะครับ ตัวนี้ ดีไซน์ด้านหลัง เป็น Gorilla Glass ห้า นะครับ ตัวนี้ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ครับสำหรับหน้าจอนะครับตัวนี้ แล้วก็สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ พรีเมียมมาก ๆ เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในตัว Oppo Reno สาม Pro นะครับตัวนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกับ Oppo Reno สาม Pro เปิดตัวมาในราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มค่าต่อการใช้งานมาก มาพร้อมกับแรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กันเลยนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ เป็นเลนส์วายเลนส์ macro หรือว่า ก็พรีเมียมนะครับตัวนี้ โอเค